ต่อไปนะครับหน่วยย่อยที่5นะครับของการส่งเสริมคุณภาพชีวิต หน่วยย่อยที่5คือการส่งเสริมผู้สูงอายุ นะฮะ ข้อ134ครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้จัดทำกิจกรรมตามมาตรฐานการสงเคราะห์ผู้สูงอายุตามองค์ประกอบ5ด้าน นะฮะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าตัวมาตรฐานการสงเคราะห์ผู้สูงอายุตามองค์ประกอบ5ด้านเนี่ยประกอบไปด้วย ตัวอะไรบ้างเนี่ยตัวนี้ผมขอแนะนำตัวหนังสือฉบับหนึ่งนะครับ คือหนังสือมาตรฐานการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับมีให้ดาวน์โหลดเป็นอีบุ๊กนะครับเพื่อศึกษาเพิ่มเติมว่าใน5ด้านเนี่ย เมื่อเราเจาะดูรายละเอียดแล้วเนี่ย นะครับจะมีด้านไหนบ้างนะครับ ในตัวเกณฑ์การประเมินนะครับ ผมจะพูดคร่าวๆนะฮะคือข้อ1ด้านการเตรียมความพร้อมของประชากรเพื่อวัยสูงอายุนะฮะเช่นการจัดบริการการศึกษาจัดกิจกรรมรณรงค์ให้สังคมหรือชุมชนตระหนักถึงความจำเป็นของการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ข้อ2คือด้านการส่งเสริมการพัฒนาผู้สูงอายุเช่น กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะฮะ ส่งเสริมการฝึกอาชีพและจัดหางานให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะครับ ข้อ3คือด้านการคุ้มครองทางสังคมสำหรับผู้สูงอายุนะครับเช่นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยรับสวัสดิการ และรายได้พื้นฐานนะครับการจัดตรวจสุขภาพประจำปีนะครับการประชาสัมพันธ์ผู้สูงอายุให้ทราบถึงสิทธิของตนเอง นะครับ ข้อที่4คือด้านการบริหารการจัดการเพื่อพัฒนาด้านผู้สูงอายุและการพัฒนาบุคลากรด้านผู้สูงอายุนะครับ อาจจะเป็นการประสานงานให้ผู้สูงอายุที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้คำแนะนำปรึกษานะครับมาให้การอบรมนะฮะ ให้บุคลากรในสังกัดนะครับสามารถ พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อ5นะครับด้านการพัฒนาและเผยแพร่องค์ความรู้ด้านผู้สูงอายุนะครับเช่นการจัดทำและพัฒนาระบบฐานข้อมูลนะครับอาจจะเป็น Big Data นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุนะครับให้มีความถูกต้องและทันสมัยนะครับการติดตามการประเมินผลนะครับ ในตัวการพัฒนาระบบตัวนี้นะครับผม คำอธิบายนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต้องประเมินทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วย นะครับ กิจกรรมนะครับก็จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานการสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับหนังสือเล่มที่ผมได้แจ้งไปนะฮะที่กรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่นได้จัดทำและส่งให้กับทางจังหวัดแล้วหรือว่าถ้าบางแห่งยังไม่ได้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ ของกรมนะครับในลักษณะของอีบุ๊ก ข้อถัดไปข้อ135ครับ ข้อ 135 เนี่ย เกี่ยวข้องกับฐานข้อมูลของผู้สูงอายุนะฮะคือการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุในเขตเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ ฐานข้อมูลตัวนี้เนี่ยนะครับ จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือการ ดำเนินการตามมาตรฐานการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ นะครับ ที่จะต้องมีข้อมูลฐานข้อมูลผู้สูงอายุในพื้นที่นะครับเพื่อการจัดทำทางด้านนโยบาย หรือสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตัวระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยคือข้อ9เนี่ยการจ่ายเบี้ยยังชีพเนี่ยก็จะต้องมีฐานข้อมูลของผู้สูงอายุ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีเกณฑ์การให้คะแนนคือ หากมีการจัดทำฐานข้อมูลครบถ้วนครอบคลุมและมีการรายงานผลให้ผู้บริหารท้องถิ่นได้รับทราบเนี่ย ก็จะได้เต็ม5คะแนน นะครับมีการจัดทำฐานข้อมูลครบถ้วนครอบคลุมนะครับแต่ไม่ได้รายงานผลก็จะได้3คะแนน มีการจัดทำฐานข้อมูลแต่ไม่ครบถ้วนไม่ครอบคลุมก็จะได้1คะแนนหากไม่มีการดำเนินการใดๆเลยจะได้0คะแนน นะครับหลายๆแห่งนะครับพี่ๆจากทางท้องถิ่นหลายๆแห่งสอบถามมาว่า ฐานข้อมูล ที่ใช้จ่ายเงินเบี้ยยังชีพนะครับ สามารถนำมาใช้ในฐานการประเมินตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ คือฐานการ จ่ายเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุเนี่ย ถามว่าครอบคลุมไหมในลักษณะที่ว่ายังไม่ครอบคลุมเพราะว่าก็จะมีผู้สูงอายุบางกลุ่มเช่นผู้สูงอายุที่ เป็นผู้รับเงินบำนาญเนี่ย เขาก็จะไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลของผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะฮะ อันนี้เป็นข้อเสนอแนะหรือข้อแนะนำนะครับคือทางท้องถิ่นเองสามารถทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุที่เพิ่มนอกเหนือจากการใช้ฐานข้อมูลการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ นะครับ ครับผม ต่อไปครับข้อ 136 ข้อนี้จะเหมือนการจ่ายเงินเบี้ยชีพความพิการนะครับคือการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุ นะครับคือจำนวนครั้งที่เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลสามารถดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ครบถ้วนถูกต้องตามประกาศรายชื่อ ของปีงบประมาณพ.ศ. 2562 นะครับภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน ตัวนี้เราจะไม่ได้ประเมินองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนื่องจากไม่ได้มีภารกิจในการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุนะครับ ก็จะใช้ประเมินแค่เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ระเบียบกฎหมายหลักๆคือระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับพ.ศ. 2552 นะครับปัจจุบันเรามีการแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่4นะฮะคือพ.ศ. 2562 ก็จะเพิ่มถึงตัวคุณสมบัติของผู้ได้รับสิทธิ์นะฮะการจ่ายเงิน นะครับ ปัจจุบันที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับ4เนี่ยคือผู้สูงอายุที่มีอายุเข้าสู่วันที่1ในเดือนไหน ในเดือนนั้นเขาจะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั้งเดือนนะครับ ครับผมตัวนี้พี่สามารถสืบค้นได้ในตัวระเบียบนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ จ่ายได้ถึงวันจ่ายได้ภายในวันที่10ของทุกเดือนเนี่ยจำนวน12ครั้งคือ1ปีงบประมาณนะครับจะได้5คะแนน จ่ายได้ภายในวันที่10ของทุกเดือนจำนวน11ครั้งจะได้3คะแนน จ่ายได้ภายในวันที่10ของทุกเดือนจำนวน10ครั้งจะได้1คะแนน แต่ถ้าหากจ่ายได้ต่ำกว่า10ครั้งเนี่ย ก็จะไม่มีคะแนนในข้อนี้นะครับ คำอธิบายเพิ่มเติมครับกรณีที่เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยได้รับงบประมาณไม่เพียงพอในปีงบประมาณนั้น คำถามนี้มีปัญหาหลายพื้นที่ นะฮะ หรือยังไม่ได้รับการโอนจัดสรรงบประมาณนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ ให้ดูที่ว่าเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยสามารถยืมเงินสะสมทดลองจ่ายไปพลางก่อนได้ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะฮะ ตัวนี้นะครับจะยกเว้นกรณีผู้สูงอายุที่แจ้งขอรับเป็นเงินสดนะฮะ ในการขอรับเป็นเงินสดเนี่ยผู้สูงอายุนะครับจะต้องไปรับณสถานที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ประกาศไว้แต่ท่านไม่มารับเงินนะครับทางผู้สูงอายุเขาไม่มารับเงินนะครับตัวนี้ก็จะ ยกเว้นให้นะครับ
ข้อ 137 นะคะ เราจะประเมินในเรื่องของกิจกรรมนะคะจำนวนกิจกรรมที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กและเยาวชนให้เหมาะสมตามวัยนะคะ ในส่วนนี้ เจตนาเราจะ ต้องการจะดู วัดที่กิจกรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ นี้เราต้องไปดู ตรวจสอบเรื่องของกิจกรรมนะคะว่าอปทเนี่ยมีกิจกรรมไปพัฒนาเด็กและเยาวชนเนี่ย กี่กิจกรรมนะคะซึ่งเราวัด เกณฑ์การให้คะแนนเราก็จะมี5คะแนนนะคะก็คืออปทเนี่ยจะต้องดำเนินกิจกรรมตั้งแต่10กิจกรรมขึ้นไปก็จะได้5คะแนนนะคะแล้วก็ ดำเนินกิจกรรม8-9 กิจกรรมจะได้3คะแนนดำเนินกิจกรรมไป 5-7 กิจกรรมก็จะได้1คะแนนนะคะดำเนินการ น้อยกว่า5กิจกรรมนี้จะได้0คะแนนเลยนะคะนี้การตรวจสอบหลักฐานเอกสารหลักฐานในการ ดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะคณะกรรมการสามารถตรวจสอบได้โดยดูจากแผนงานโครงการกิจกรรมนะคะข้อบัญญัติที่บัญญัติที่ได้ ตั้งไว้นะคะแล้วก็ภาพถ่ายของกิจกรรมค่ะ ต่อไปข้อ 138 นะคะ ร้อยละของเด็ก อายุ 2-5 ปี ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ตัวนี้นะคะข้อนี้เรามีเจตนาเพื่อที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยตรวจสอบเด็กแล้วก็ ตรวจสอบเพื่อที่จะ พัฒนาและส่งเสริมเด็กในพื้นที่นะคะว่าเด็กใน 2-5 ขวบเนี่ยเขาได้มี การเตรียมความพร้อมเรื่อง ที่จะเข้าการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยกี่คนที่อยู่ในความรับผิดชอบนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนเราก็จะวัดจากจำนวนเด็กที่อปท.รับผิดชอบนะคะ ถ้าดำเนินการกับเด็กในพื้นที่ 100% ก็จะได้ 5 คะแนนนะคะดำเนินการได้ 95 ถึง 99.99% เนี่ยก็จะได้ 3 คะแนนค่ะดำเนินการร้อยละ 90 ถึง 94.99 ก็จะได้ 1 คะแนนนะคะดำเนินการน้อยกว่าร้อยละ 90 นี่จะได้ 0 นะคะ ทีนี้ การตรวจสอบเอกสารหลักฐานเนี่ยก็ดูจาก ข้อมูลการจัดทำข้อมูลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ว่าที่มาของข้อมูลเด็กเนี่ยมาจากอะไรบ้างซึ่งอปท.นี่อาจจะ สามารถตรวจสอบข้อมูลจากเด็กได้จากหลายส่วนนะคะก็อย่างเช่นเป็นข้อมูลจากเด็กในเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองทะเบียนราษฎร์ข้อมูล แจกแจงสถานที่ที่เด็กได้รับการเตรียมความพร้อมนะคะข้อมูลความจำเป็นจาก พื้นฐานที่เรียกว่าจปท.นะคะข้อมูลของจากกรมอนามัยข้อมูลจากผู้นำชุมชนประชาคมนะคะแผนงานโครงการของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาพถ่ายนะคะที่ดำเนินกิจกรรมในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับเด็ก ในพื้นที่นะคะ
สวัสดีครับ ผมนายประวิทย์ และนำไพนนท์นะครับกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิต ก็สำหรับการ บรรยายในส่วนของการประเมิน LPA นะครับในหน่วยย่อยที่ 2 ด้านส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับหน่วยย่อยที่ 6 พัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับ สำหรับในข้อที่ 139 นะครับ จำนวนลานกีฬาหรือสนามกีฬาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจัดให้มีเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ในการแข่งขันกีฬาหรือออกกำลังกายนะครับ สำหรับตรงนี้ก็คือในเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยครับคือ หนึ่งนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีลานกีฬาหรือสนามกีฬาในพื้นที่หมู่บ้านหรือชุมชนไม่น้อยกว่า80%ของจำนวนหมู่บ้านในชุมชนของอปท.และอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้และมีการบริหารจัดการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนข้อนี้คือได้5คะแนนนะครับ เกณฑ์ที่2ครับอปท.ที่มีลานกีฬาหรือสนามกีฬาในพื้นที่หมู่บ้านหรือชุมชน ไม่น้อยกว่า50%ของจำนวนหมู่บ้านชุมชนในอปท.และอยู่ในสภาพพร้อมใช้และมีการบริหารจัดการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับข้อนี้คือจะได้3คะแนนนะครับและสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีลานกีฬาหรือสนามกีฬาในพื้นที่หมู่บ้านชุมชน น้อยกว่า50%ของจำนวนหมู่บ้านชุมชน และอยู่ในสภาพพร้อมใช้และมีการบริหารจัดการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอหรือในกรณีที่ไม่มีลานกีฬาหรือสนามกีฬาแต่สามารถใช้ลานกีฬาหรือสนามกีฬาที่มีอยู่ ในพื้นที่ของอปท.นั้นๆได้นะครับ ก็คือได้1คะแนนนะครับและในกรณีที่ไม่มีการดำเนินการจะได้0คะแนน สำหรับข้อนี้นะครับคือคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับเราก็จะมีระบุไว้อยู่นะครับว่าในประเภทของ ในคำอธิบาย สนามกีฬาอเนกประสงค์นะครับหมายถึงอะไรนะครับลานกีฬาหรือสนามกีฬาหมายถึงอะไร ทั้งนี้นะครับให้นับรวมสนามกีฬาของโรงเรียนในสังกัดอปท.นะครับแต่ถ้าเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้สังกัดอปท.แต่อปท.นั้นได้มีส่วนร่วมหรือสนับสนุนเช่นการพัฒนาปรับปรุงสนามกีฬาให้สามารถนับรวมได้นะครับ ลานกีฬาหรือสนามกีฬาทั้งที่ใช้งบประมาณและไม่ใช้งบประมาณของอปท.หรือใช้งบประมาณของหน่วยงานอื่น ครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามนะครับที่ มีหลายท่านสงสัยนะครับ คำ หมู่บ้านที่ไม่มีพื้นที่สาธารณะ หรือไม่มีพื้นหรือไม่มีสนามกีฬาลานกีฬาแต่สามารถใช้สนามกีฬาของหมู่บ้านอื่นหมู่บ้านอื่นในที่นี้คือหมู่บ้านอื่นๆในอปท.นั้นๆนะครับ ให้ถือว่ามีสนามกีฬานะครับ มาต่อกันที่ข้อ140นะครับ จำนวนของลานกีฬาหรือสนามกีฬาในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ประชาชนสามารถใช้เล่นกีฬาและนันทนาการได้ตลอดทั้งปี ข้อนี้ก็จะเชื่อมโยงกับข้อที่139นะครับที่ได้มีการระบุไว้ว่า สนามกีฬาเนี่ยต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้และมีการบริหารจัดการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ เกณฑ์การให้คะแนนนะครับดำเนินการ100%คือถ้ามีสนามกีฬา 10 แห่งและทั้ง 10 แห่งนี้ สามารถใช้เล่นกีฬาและนันทนาการได้ตลอดทั้งปี ก็คือดำเนินการ100%จะได้ทั้งหมด 5 คะแนนครับถ้าดำเนินการร้อยละ 80 ถึง 99.99 ได้ 3 คะแนนครับดำเนินการร้อยละ 60 ถึง 79.99 ได้ 1 คะแนน และในกรณีที่ดำเนินการได้น้อยกว่าร้อยละ 60 จะได้ 0 คะแนนครับสำหรับคำอธิบายข้อนี้นะครับคือกรณีที่อยู่ระหว่างซ่อม หรือปรับปรุง ไม่ให้มานับค่า ร้อยละถือว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติคือในกรณีที่มีการปรับปรุงสนามกีฬานี้เราจะถือว่าสนามกีฬานั้นใช้งานได้ตามปกติครับ ก็มาต่อกันที่ข้อ 141 นะครับ เป็น จำนวนกิจกรรมหลักเพื่อส่งเสริมกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีเกณฑ์การดำเนินการดังนี้ครับ 1. มีการจัดตั้งคณะกรรมการด้านการส่งเสริมกีฬา 2. มีการสนับสนุนให้มีการจัดตั้งชมรมหรือสโมสรการออกกำลังกาย หรือการเล่นกีฬาตามความสนใจของประชาชน 3. มีการจัดอุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การออกกำลังกายไม่น้อยกว่า 5 ชนิดกีฬาต่อลานกีฬาหรือสนามกีฬาในแต่ละปี 4. มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมกิจกรรมกีฬาไม่น้อยกว่า 3 โครงการในแต่ละปีนะครับสำหรับเกณฑ์การให้คะแนน ถ้ามีการดำเนินการครบทั้ง 4 ข้อที่กล่าวมาจะได้ทั้งหมด 5 คะแนนครับถ้ามีการดำเนินการ จำนวน 3 ข้อที่กล่าวมาจะได้ 3 คะแนนในกรณีที่ดำเนินการ 1-2 ข้อที่กล่าวมาจะได้ 1 คะแนนและในกรณีที่ไม่มีการดำเนินการจะได้ 0 คะแนนครับ สำหรับคำอธิบายนะครับเราก็จะมีระบุไว้อยู่นะครับว่าในการดำเนินกิจกรรมย่อยต่างๆเนี่ยอปท.สามารถพิจารณาดำเนินการได้ตามความเหมาะสมอำนาจหน้าที่และศักยภาพของแต่ละอปท.นะครับ ซึ่งอาจดำเนินการได้นอกเหนือจาก ที่ได้ยกตัวอย่างไว้ ก็การจัดกิจกรรมกีฬาการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายนะครับก็จะได้มีการยกตัวอย่างไว้เช่นการแข่งขันกีฬาระดับหมู่บ้านชุมชนหรือโรงเรียนนะครับการจัดแข่งขันกีฬาระดับอำเภอหรือระดับจังหวัด การจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาการออกกำลังกายประจำสัปดาห์นะครับ การจัดกิจกรรมหรือสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาการออกกำลังกายแก่เด็กเยาวชนและประชาชน รวมถึงการสนับสนุนให้มีกิจกรรมตรวจสุขภาพสมรรถภาพร่างกายและการให้คำแนะนำในการเล่นกีฬานะครับ สำหรับหน่วยย่อยที่3นะครับด้านการวางแผนการส่งเสริมการลงทุนพาณิชยกรรมและการท่องเที่ยวนะครับ ในหน่วยย่อยที่1การส่งเสริมอาชีพนะครับเป็นข้อที่142ถึง143นะครับ สำหรับข้อที่142นะครับ จำนวนประเภทอาชีพหรือกิจกรรมที่จัดให้มีการฝึกอบรมแก่ประชาชน โดยมีเกณฑ์การดำเนินการดังนี้ครับ 1. อาชีพเกษตรกรรม 2. อาชีพปศุสัตว์ 3. อาชีพการทำอาหาร 4. อาชีพคหกรรม 5. อาชีพหัตถกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ 6. อาชีพการบริการ และ 7 อาชีพอื่นๆนะครับสำหรับเกณฑ์การให้คะแนน คือ 1 นะครับในกรณีที่มีการดำเนินการ 5-6 ประเภทอาชีพจากที่กล่าวมาให้นับเป็นคะแนน 5 คะแนนนะครับ สำหรับการดำเนินการ 3-4 ประเภทอาชีพที่กล่าวมา ให้นับเป็น 3 คะแนนครับสำหรับการดำเนินการ 1-2 ประเภทอาชีพคือ 1 คะแนนและในกรณีที่ไม่ดำเนินการนะครับจะได้ 0 คะแนน คำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อเกณฑ์การประเมินนี้นะครับคือในกรณีที่มีการอบรมเพียง 1 อาชีพแต่มีหลายกิจกรรมให้ถือว่าเป็นหลายอาชีพได้เช่นในกรณีที่ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมแต่มีกิจกรรมทั้งหมด 3 กิจกรรม ให้ถือว่าเป็น 3 อาชีพได้เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่นะครับ โดยเราก็จะมีการยกประเภทตัวอย่างอาชีพไว้อยู่นะครับเช่นอาชีพเกษตรกรรมนะครับปศุสัตว์การทำอาหารคหกรรมงานช่างต่างๆงานหัตถกรรมสิ่งประดิษฐ์ นะครับเป็นต้น สำหรับข้อ143นะครับ จำนวนกิจกรรมที่ส่งเสริมการประกอบอาชีพนอกเหนือจากการฝึกอบรม โดยในข้อนี้นะครับก็จะมีการระบุการดำเนินการนะครับทั้งสิ้น7การดำเนินการเหมือนข้อที่ผ่านมานะครับข้อ142โดยเกณฑ์การให้คะแนนข้อนี้ก็เช่นกันครับ1นะครับการดำเนินการประเภท 5-6 ประเภทอาชีพ ให้ถือว่าได้5คะแนนนะครับการดำเนินการ 3-4 ประเภทอาชีพคือ3คะแนน การดำเนินการ 1-2 ประเภทอาชีพ1คะแนนและในกรณีที่ไม่มีการดำเนินการนะครับจะได้0คะแนน สำหรับคำอธิบายนะครับ ตัวอย่างกิจกรรมจะได้มีการยกตัวอย่างไว้แล้วเช่นการประชาสัมพันธ์นะครับสินค้า OTOP การส่งเสริมผลิตภัณฑ์สมุนไพรในโรงเรียนนะครับรวมถึงการส่งเสริมการทำตลาดและอื่นๆนะครับ ก็สำหรับนะครับหน่วยย่อยที่3นะครับด้านการวางแผนการส่งเสริมการลงทุนพาณิชยกรรมและการท่องเที่ยวนะครับหน่วยย่อยที่2การส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ข้อที่ 144 การสนับสนุนหรือจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกในแหล่งท่องเที่ยวนะครับ โดยมีการดำเนินการดังนี้ 1. จัดให้มีห้องน้ำสาธารณะ 2. จัดให้มีถังขยะ 3. จัดให้มี ที่พักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยว 4. จัดให้มีระบบไฟฟ้าและแสงสว่างหรือแสงสว่างในจุดต่างๆนะครับ 5. จัดให้มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว 6. จัดให้มีที่ขายบัตรเข้าชมแหล่งท่องเที่ยว 7 นะครับ จัดให้มีป้ายแสดงข้อมูลเฉพาะแหล่งท่องเที่ยว เฉพาะของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ 8. จัดให้มีลานทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับแหล่งท่องเที่ยว 9. จัดให้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในสถานที่ท่องเที่ยว และ 10 นะครับ จัดให้มีการจัดทำซุ้มประตูทางเข้าหรือทางเข้าที่เป็นกิจลักษณะนะครับ สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ก็ตามการดำเนินการที่กล่าวมานะครับ ในกรณีที่มีการดำเนินการ 4 กิจกรรมขึ้นไปจะได้ทั้งหมด 5 คะแนนนะครับ กรณีที่มีการดำเนินการ 2-3 กิจกรรมจากข้างต้นที่กล่าวมาได้ 3 คะแนน ดำเนินการเพียง 1 กิจกรรมจะได้ 1 คะแนน และในกรณีที่ไม่มีการดำเนินการจะได้ 0 คะแนนครับ สำหรับคำถามเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนข้อนี้ ในการดำเนินการเนี่ยครับการสนับสนุนหรือจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกในแหล่งท่องเที่ยว ต้องเป็นที่สาธารณะหรือสถานที่ในอำนาจหน้าที่หรือความรับผิดชอบของอปทนั้นๆนะครับ เอกชนไม่นับและทำไม่ได้นะครับ ตามอำนาจหน้าที่ของอปท คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีของอปทที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากกว่า1แห่ง สามารถเลือกประเมินแห่งใดแห่งหนึ่ง หรือเลือกประเมินทุกแห่งได้ และสามารถนับรวมกิจกรรมจากการดำเนิน จากแหล่งท่องเที่ยวมากกว่า 1 แห่งได้ เช่น ในกรณีที่แหล่งท่องเที่ยวกดำเนินกิจกรรมที่ 1 และแหล่งท่องเที่ยวขดำเนินกิจกรรมที่ 2 ให้สามารถนับเป็น 2 กิจกรรมได้ครับ โดยสำหรับคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เราจะมีระบุแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วว่า แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหมายถึงอะไร แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์หมายถึงอะไรบ้าง แหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมประเพณี แหล่งท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คน แหล่งท่องเที่ยวเพื่อนันทนาการและการบันเทิง แหล่งท่องเที่ยวเพื่อเชิงเกษตร และแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะเพื่อเป็นการขยายความให้สามารถประเมินได้สะดวกขึ้นนะครับ ว่าเราจะได้มีเกณฑ์ในการประเมินว่าแหล่งท่องเที่ยวไหนบ้างที่นับรวม ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะสวนหย่อมนะครับ หรือเป็นศาสนสถานเช่นวัดนะครับ ก็ให้นับรวมได้นะครับ เพราะอยู่ในคำอธิบายแหล่งท่องเที่ยวที่เราได้ระบุไว้แล้วนะครับ สำหรับข้อที่ 145 นะครับ การสนับสนุนหรือจัดให้มีโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ โดยมีการดำเนินการดังนี้ครับ 1. การ จัดทำแผ่นพับนะครับ 2. การจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ในรูปแบบอื่นๆ เช่น นิตยสาร วารสาร หรือจุลสารนะครับ 3. นะครับ การจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ 4. การเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวทางวิทยุกระจายเสียงหรือวิทยุชุมชนนะครับ 5. การเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวทางวิทยุโทรทัศน์นะครับ หรือทางเคเบิลทีวี 6. มีการจัดทำเว็บไซต์เพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นนะครับ 7. มีการประชาสัมพันธ์ที่พักแหล่งท่องเที่ยวผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เช่น Airbnb Agoda หรือสถ.ชวนเที่ยวเป็นต้นนะครับ 8 นะครับ มีการประชาสัมพันธ์ที่พักหรือแหล่งท่องเที่ยวผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Line Facebook เป็นต้นนะครับ 9 ในกรณี มีการ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายแหล่งท่องเที่ยวกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับ เช่น งานไทยเที่ยวไทยนะครับ หรือว่าเป็นงานแสดงสินค้า OTOP หรือกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอื่นๆนะครับ ในเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ดำเนินการ 4 กิจกรรม จากกิจกรรมข้างต้นที่กล่าวมาขึ้นไปนะครับดำเนินการ 4 กิจกรรมขึ้นไปได้ 5 คะแนน ดำเนินการ 2-3 กิจกรรมนะครับ ได้ 3 คะแนน ดำเนินการ 1 กิจกรรมได้ 1 คะแนน และในกรณีที่ไม่ดำเนินการจะได้ 0 คะแนนนะครับ สำหรับ คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของเอกชนในพื้นที่ของอปทสามารถดำเนินการได้นะครับ และข้อนี้จะไม่ตัดฐานไม่สามารถประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นได้นะครับ โดยในข้อนี้เราก็จะมีการใส่คำอธิบายไว้เหมือนเดิมนะครับ ในแหล่งท่องเที่ยวว่ามีแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดกี่ประเภทนะครับ เพื่อการประเมินที่สะดวกขึ้นนะครับ
ครับสำหรับพวกเรานะครับในนามของกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตนะครับ ก็ได้บรรยายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหากท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ หรือประเด็นที่ต้องการจะซักถาม นะครับ นะฮะใน หน่วยย่อยต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งกิจกรรมในด้านต่างๆ แม้แต่คำนิยามหรือกฎหมายนะครับ ที่สงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ นะที่เบอร์โทรนะครับ 022419000 นะครับ เบอร์ต่อนะครับ 4131 นะครับ 4133 นะครับ นะรวมถึง 4132 ด้วยนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือท่านอาจจะทิ้งคำถามไว้นะครับ ในเพจของ Facebook ของกองพัฒนาและส่งเสริมการบริหารงานท้องถิ่น นะครับ ทางเราถ้าสะดวกมีเวลาก็จะเข้าไปตอบให้ นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผม